สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบเจอยายนิวก็แล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า เพิ่นก็เว้าถึงน้องสาวเพิ่นแบบนี้ น้องสาวเพิ่นก็ถึงเก่งถึงสวยถึงหุ่นดี โอ้ย ความสามารถสุดยอดคักอีหลีพี่น้อง คู่นี้พี่น้องจ้า บอสบอยลาวก็พูด น้องคะนิง ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งรำ โอ้ย สุดยอดคักพี่น้อง น้องสาวบอสบอยเก่งคักพี่น้อง น้องชายก็เก่ง น้องปราโมทย์ก็เก่ง เก่งที่สุดมาก แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า ยายนิวขออนุญาตบอสบอยกับน้องคะนิงอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย แฟนคลับแฟนเพลงก็ส่งหัวใจให้รัวๆ พี่น้อง พี่ชายก็หล่อ น้องสาวก็สวย เก่งทั้งพี่ทั้งน้อง สุดยอดคักอีหลีพี่น้องจ้า หมอลำใจเกินร้อยเพิ่นอยู่กันแบบพี่แบบน้อง ญาติพี่น้องมาซอยกัน ถึงน้องสาวน้องชาย ถึงหลาน ถึงพี่สาว ถึงสุผู้สุคน โอ้ย เพิ่นอยู่กันแบบครอบครัว ถึงอันน้องๆ ในทีมงานเพิ่นอยู่กันแบบเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า เบิ่งแล้วก็มีความสุขนำเพิ่นพี่น้อง ท่านนี้เพิ่นก็ว่า เพราะคุณฝึกทุกคนให้แกร่งมีวินัยด้วยวิธีนี้ บ่เก่งจั่งใดน้องไผหมู่เจ้าว่า แม่นอีหลีพี่น้องจ้า พี่ชายก็เก่ง พี่สะใภ้ก็เก่ง โอ้ย สุดยอดคักพี่น้อง ซะแม่นดีใจกับบอสบอย ดีใจกับหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง มีแต่สิเฮงๆ ปังๆ ไปหน้า เพิ่นอยู่กันด้วยแบบครอบครัวฮักแพงกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกัน น้องได้เลือดนักสู้เหมือนพ่อบอยมาค่ะ พี่น้องน่ารักที่สุดเลย ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปนะคะ หมอลำใจเกินร้อย สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ บอสบอย เทิงหน้าเวทีเพิ่นบอกว่าสุดยอด เลิศเลอเพอร์เฟกต์อลังการคักพี่น้อง แสงสีเสียง สุดยอดคัก ไปทางใดอัน แฟนคลับแฟนเพลงมาให้กำลังใจล้นหลามทุกสถานที่พี่น้อง เมื่อวานนี้ไปชัยภูมิสุดยอดคักพี่น้อง ทุกที่ละพี่น้องที่เพิ่นไปคือแฟนคลับแฟนเพลงมาให้กำลังใจล้นหลามหน้าเวทีตลอด สุดยอดคัก หมอลำใจเกินร้อยปีที่ 9 นี่มีแต่สิเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปพี่น้อง สุดยอดคักอีหลี เลิศเลอเพอร์เฟกต์คักพี่น้อง เพิ่นว่ายายนิวก็อยากมีโอกาสได้ไปเห็นหน้าจอหมอลำใจเกินร้อย คือเพิ่นว่าพี่น้อง สวยงาม เลิศเลอเพอร์เฟกต์ ดีใจกับบอสบอย ซอแอน หัวหน้า ผู้นำทีมงานเพิ่นก็สุดยอด ลูกน้องเพิ่นก็เฮ็ดงานด้วยใจ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ มีแต่สิรวยไปหน้า ดีใจกับบอสบอย ศิริชัยพี่น้อง น้องนุ่งอันเด็กน้อยเข้ามาฝากลำฝากร้องก็มีแต่คนเก่งๆ เป็นตาฮักคักพี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยนี่สุดยอดคัก ไปทางใดแฟนคลับแฟนเพลงมาเป็นกำลังใจล้นหลามพี่น้อง ก็ขอให้บอสบอย ซอแอน พร้อมทั้งทีมงานหมอลำใจเกินร้อย สุผู้สุคน พร้อมทั้งอรดีแบรนด์ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย